สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ ออกกำลังกายเบาๆกันค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ลูกๆก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะมาทำไปด้วยกันค่ะ หมุนคอนะคะ วอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ลากแขนขึ้นลงค่ะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะ น้องลิลลี่ น้องลิยาก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆบิดเอวค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะ squat ค่ะ แม่เกาไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะ เป็นแม่บ้านรักสุขภาพนะคะ มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะ น้องลียาก็ ยืนกินนมโชว์เลย <laughs> แต่น้องลิลลี่ก็นั่งอยู่ข้างๆไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ท่าเดิมๆแล้วค่ะทำวนไปนะคะ แม่เกาก็ไม่ได้นับนะคะ20 ครั้งขึ้นนะคะ ลิลลี่กับลียาใช่ไหมคะ ท่าเดิมๆนะคะทำวนไปค่ะวันละนิดวันละหน่อยค่ะยืดเส้นยืดสายนะคะ เบิร์นไขมันขยับไขมันกันค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ แม่เกาก็ไม่ได้นับนะคะทำวนไปค่ะ ท่าไม่ยากจนเกินไปนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะย่อไปข้างย่อไปข้างค่ะสลับไปมานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ข้างย่อไปข้างนะคะเนาะ ลูกก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆหรือว่ากวนแม่ก็ <laughs> หรือว่ากวนแม่เนี่ยค่ะ สามท่านะคะเนาะ แม่เกาก็ ท่าเดิมๆค่ะทำวนไปค่ะไปค่ะ น้องลิยาก็กวนแม่อยู่ข้างๆนะคะเนาะ ทำไปค่ะ แต่ถ้า ลียา ดูเขาเก็บใบไม้ เขามาเก็บใบไม้ ดูสิ จ้ะ พนักงานมาเก็บใบไม้จ้ะ ใบไม้ที่หล่นนะจ๊ะ เขามาเก็บอะจ้ะ เขาก็รอให้ใบไม้หล่นหมดนะคะเนาะ จะได้มาเก็บทีเดียวนะจ๊ะเนาะ แม่ลูกอ่อนก็จะประมาณนี้ค่ะจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยจ้ะ น้องลิลลี่ก็ไม่เท่าไรนะคะเนาะ น้องลียาจ้ะ นางจะยุ่งๆ นิดนึงจ้ะ ถ้าน้องลิลลี่นางกินอิ่มนางก็จะไม่ยุ่งจ้ะ นางก็จะเล่นของนางไปนะจ๊ะเนาะ แต่น้องลียานางจะยุ่งๆ หน่อยจ้ะ นะจ๊ะ นั่งดูเขาเก็บใบไม้นะจ๊ะ ทำวันละนิดวันละหน่อยนะจ๊ะเนาะ พอได้เบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันจ้ะ 2 ปีก็ยังกินขวดนมอยู่เลยจ้ะ น้องลียา ให้นางดื่มแก้วนางก็ไม่เอาจ้ะ นางก็ไม่ดื่ม นางก็ติดขวดนม
ทำแบบนี้
เนี่ย ทำไปจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วย ออกไปด้วย
เอา
ทำดีๆ ได้ละ เพื่อนๆ พอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเนาะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราค่ะ แม่กาวก็เนี่ยจ้ะ ทำวนไปจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วย ออกไปด้วย